แป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนที่ 18 ครับกำลังจะมาเปิดใจกับทางด้านสื่อมวลชนแล้วนะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ ได้ยินไหมคะ ไม่ต้องติดไมค์ได้ยินได้ค่ะ
ขอดังอีกนิดนึงก็ได้ครับคุณแป้งครับ
ได้ยินนะคะ ได้ยินนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มาทำข่าวกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ค่ะ ค่ะยินค่ะ
คุณแป้งครับผมพูดถึงการได้รับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหน่อยครับดีใจมากแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ดีใจนะคะ แล้วก็เป็นความตั้งใจจริงนะคะ ที่แป้ง ลงรับสมัครเลือกตั้งจนถึงวันนี้วันที่เลือกตั้งนะคะ แล้วก็ ตื่นเต้นมากนะคะ เมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะ ก็พอทราบผลวันนี้ก็ดีใจนะคะ ได้ 68 คะแนนนะคะ จาก 73 ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้ง 68 ท่านนะคะ ที่ให้เกียรตินะคะ ไว้วางใจเลือกแป้งเป็นนายกสมาคมนะคะ ก็ มีความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ถือเป็นเกียรติยศนะคะ แล้วก็ทราบนะคะ จากที่อ่านจากสื่อนะคะ ว่าก็เป็น ถ้ากกต.ได้รับรองอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็คงจะได้เป็นนายกสมาคมคนที่ 18 แล้วก็เป็นคนแรกของประเทศไทย แล้วก็คนแรกของเอเชียด้วยนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจนะคะ เนื่องจากว่าอยู่บนเส้นทางสายฟุตบอลมา 16 ปีแล้วนะคะ ก็ผ่านมาในหลายบทบาทนะคะ ตั้งแต่ผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงนะคะ ประธานสโมสรการท่าเรือนะคะ แล้วก็ ผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลชายนะคะ ก็ คิดว่ามีความตั้งใจจริงที่จะเข้ามารับตำแหน่งนี้ ทราบว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬามหาชน เป็นกีฬามวลชน และก็อย่างที่ทราบว่าเป็นกีฬาที่เป็นความหวังของคนไทยทั้งชาตินะคะ สำหรับอุปสรรคและปัญหาที่จะต้องเจอเนี่ย แป้งก็คิดว่า คงจะต้องมีมากพอสมควรนะคะ ก็เนื่องจากหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ วิกฤตศรัทธาเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในหลายมิติด้วยกันนะคะ แป้งเองก็สวมหมวกหลายหมวก เคยสวมหมวกหลายหมวกนะคะ ในหมวกของทีมชาติก็แน่นอนนะคะ วิกฤตจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทีมชาติเล่นไม่ชนะนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เริ่มมี แป้งเชื่อว่าเริ่มเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ จากการเอเชียนคัพที่ผ่านมานะคะ ก็ส่งผลให้เราเข้ารอบ 16 ทีมนะคะ แล้วก็ได้คะแนนที่ดีมากในรอบ 16 ทีมนะคะ แล้วก็ดึงให้ ranking FIFA อย่างไม่เป็นทางการ ถ้าแป้งเข้าใจไม่ผิดเนี่ยขณะนี้เนี่ยน่าจะอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยจะประกาศหลังจบเอเชียนคัพน่าจะทีมชาติไทยน่าจะอยู่ตำแหน่งที่ 101 ของโลก แล้วก็น่าจะเป็นที่ 1 ของอาเซียนนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ในฐานะคนไทยนะคะ ที่เป็นแฟนบอลรวมทั้งตัวแป้งเองก็อยากจะมองเห็นพัฒนาการของทีมชาติไทยนะคะ ก็ยังมีอีกหลายทัวร์นาเมนต์นะคะ ไม่ใช่เฉพาะทีมชาติชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่แน่นอนนะคะ มี Qualify World Cup ในเดือนมีนาคมที่จะต้องไปเล่นกับ เกาหลีนะคะ แล้วก็กลับมาเล่นกับไปเล่นกับจีนแล้วก็สิงคโปร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานยากนะคะ ที่คนไทยทุกคนแล้วก็รวมทั้งคนทุกชาติในเอเชียก็หวังจะไปบอลโลก ถามว่า เป้ามีอยู่แค่ 8.5 ทีมนะคะ จะได้หรือไม่ได้มันก็อาศัยอยู่ขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัยนะคะ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ในมุมของสโมสรนะคะ ก็สมาชิกก็แป้งได้ไปพูดคุยนะคะ จริงๆได้พูดคุยกับ voter ทั้งหมด แล้วก็ได้ฟังเสียงสะท้อนนะคะ ทั้งจาก T1 T2 T3 นะคะ รวมถึงนะคะ ฟุตบอลหญิง แล้วก็ฟุตซอลนะคะ ฟุตบอลชายหาดนะคะ ทั้งหมดนะคะ แป้งว่าประเด็นหลักๆ หลายๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เงินนะคะ ที่แต่เดิมเนี่ยเคยได้รับจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอด ซึ่งในตอนนี้ก็ถึงวิกฤตถึงทางตันที่หลายๆท่านก็ทราบแล้วนะ ซึ่งก็คงเป็นภาระของแป้งนะคะ ในฐานะนายกสมาคมนะคะ ถ้าได้รับการรับรองแล้ว แล้วก็สภากรรมการชุดของแป้งนะคะ ที่ว่าเราเองก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราก็คงจะต้องเตรียมแผนงานนะคะ ที่จะมารองรับนะคะ เพราะว่าแป้งเชื่อมั่นเสมอนะคะว่าลีก3เนี่ยนะคะ เป็นลีกที่มีความสำคัญนะคะ เป็นลีกที่จะพัฒนาอนาคตนะคะ เยาวชนนะคะ เพื่อที่จะนำส่งสู่ลีก2 แล้วก็ลีก1 แล้วก็แน่นอนนะคะ ส่งผลิตผลเนี่ยไปถึงทีมชาติไทยทุกชุดนะคะ การพัฒนา Youth League หรือเยาวชน อันนี้แน่นอนนะคะ เป็นรากฐานสำคัญที่สุด แป้งเชื่อว่าของทุกประเทศเลยนะคะ ที่ให้ความสำคัญของ เยาวชนนะคะ ฟุตบอลนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรีบทำเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือแป้งได้มีการพูดคุยกับสภากรรมการทุกท่านของแป้งนะคะ ว่าในยุคของแป้งถ้าแป้งได้รับตำแหน่งแล้วนะคะ ความโปร่งใสนะคะ ในเรื่องรายรับรายจ่ายนะคะ แป้งและสภากรรมการนี่นะคะ เราจะทราบงบรายรับรายจ่ายงบดุลนะคะ เท่ากันทุกคนนะคะ เพราะว่าแป้งเชื่อว่าทุกคนในยุคนี้ต้องการเรื่องจริยธรรมความโปร่งใสธรรมาธิบาลนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราตกลงกันแล้วก่อนที่จะทาบทามทุกท่านเข้ามาเป็นสภากรรมการนะคะ ก็ เรื่องอื่นนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องการ เข้าถึง อารมณ์และความตั้งใจจริงนะคะ ของแฟนบอล แป้งเคยพูดเสมอตั้งแต่แป้งรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาฟุตบอล โค้ช ผู้จัดการทีมหรือนายกสมาคมนะคะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทุกคนก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะคะ แต่สำหรับคนที่จะมือที่จะพยุงและประคับประคองฟุตบอลไทย ซึ่งเป็นของรักของหวงของคนไทยของเรานะคะ ก็คือผู้เล่นคนที่ 12 นั่นก็คือแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศนะคะ ซึ่งแป้งเองเนี่ยนะคะ ตั้งแต่รับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิง เคยพาบอลหญิงไปบอลโลก 2 สมัยที่แคนาดากับฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็เป็นที่ผู้จัดการทีมชาติไทยของผู้ชายนะคะ ก็ซึมซับได้ดีนะคะ ถึงความรู้สึกตั้งใจจริงที่แฟนบอลมีศรัทธาต่อทีมชาติไทย ดังนั้นเนี่ยแป้งจึงเป็นคนที่ น้อมรับคำติชม แล้วก็จะนำมาปรับปรุงเสมอ และแป้งก็คิดว่าคงจะมีการเปิดช่องทางนะคะ ที่จะรับฟังความเห็นของแฟนบอลนะคะ แล้วก็รวมทั้งสื่อมวลชนสายกีฬาทุกท่าน ซึ่งจริงๆแป้งเชื่อว่าสื่อมวลชนสายกีฬาท่านก็เป็นสื่อกลางนะคะ ระหว่างนะคะ คนทำกีฬาและก็แฟนบอลนะคะ แล้วก็ คนในสมาคมนะคะ ดังนั้นก็วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของแป้งนะคะ ก็มีความดีใจและก็ภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ได้รับความไว้วางใจถึง 68 เสียงด้วยกันนะคะ ดีใจมากมากๆ
แป้งครับผมถามหน่อยครับว่าในฐานะที่คุณแป้งก็เป็นประธานบริษัทใหญ่ของประเทศ ตอนนี้ต้องมานั่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ซึ่งเป็นสมาคมใหญ่ของประเทศไทยอีกเหมือนกันจะแบ่งเวลางานยังไง แล้วก็จะดูแลทั้งสองอย่างให้มันดีทั้งคู่ได้ยังไงครับจะแบ่งคิวงานยังไง
ค่ะ ค่ะ แน่นอนนะคะ คือแป้ง คงปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าแป้งยังเป็นCEO ของบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนอยู่นะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็ต้องทำต่อไปเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจนะคะ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจ ดั้งเดิมของตระกูลนะคะ เป็นบริษัทเก่าแก่ถึง 92 ปี ขณะเดียวกันตำแหน่งใหม่ที่แป้งได้รับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรตินะคะ เพราะสมาคมแห่งนี้ตั้งมา 108 ปี เป็นสมาคมที่ทุกคนให้ความคาดหวัง และก็ศักดิ์สิทธิ์ทรงเกียรติ แป้งก็จะต้องแบ่งเวลาให้ดีที่สุดนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ก็ ในช่วงแรกยิ่งช่วงตั้งไข่ของแป้งนะคะ ปีแรกของแป้งก็คงจะต้อง มาใช้เวลาอยู่ที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย แล้วก็แน่นอนนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งอยู่ที่ไหนก็อาจจะทำงานได้ แต่ยังไงก็ตามก็คงจะได้พบแป้งที่นี่แน่นอนค่ะ แป้งเป็นคนเปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกคนเสมอมานะคะ ถ้าทุกท่านนักข่าวทุกท่านที่รู้จักแป้งมา 10 กว่าปีก็จะรู้ว่าเป็นคนเดิมๆตลอด
100วันแรกครับ มีเป้าหมายที่จะทำอะไรไหมฮะคำถามนี้
โอ้โห หนักมากเลยนะเนี่ย100 วันแรกเนี่ยนะ
ครับ
คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า T3 ตอนนี้นะคะแล้วก็ที่จริงๆทุกทีนะคะมีปัญหาเรื่องการเงินมากนะคะเราก็พยายามจะ เดี๋ยวก็ต้องเข้ามา รับ งบนะคะของสมาคมจากชุดเก่าที่จะ hand over ส่งให้กับชุดใหม่ก่อนนะคะก็มีทีมสภากรรมการทุกท่านนะคะก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆก็มีคุณประวิน ภิรมย์ภักดีท่านเองก็อาสาท่านเป็นอุปนายกก็อาสาที่จะมาช่วยแป้งดูเรื่องนี้นะคะส่วนเรื่องสปอนเซอร์ก็แน่นอนนะคะก็คงจะหลังจากนี้ก็คงจะมีการได้พูดคุยกับ potential นะคะของคนที่รักฟุตบอลไทยนะคะอันนี้ก็ต้องเชิญชวนไปเลยนะคะแป้งก็กลัวว่าเดี๋ยวหลายท่านจะไม่กล้ารับโทรศัพท์แป้งนะคะก็แน่นอนเงินสปอนเซอร์ก็เป็นหลักนะคะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะคะมันมี2ฝั่งนะคะฝั่งทีมชาติแล้วก็ฝั่งฟุตบอลลีกนะคะทั้ง2ฝั่งเนี่ยจริงๆมีความสำคัญเท่ากันนะคะลีกแข็งแรงทีมชาติก็แข็งแรงทีมชาติแข็งแรงลีกก็แข็งแรงนะคะก็คงจะมีแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่แป้งอดพูดไม่ได้เนื่องจากว่าแป้งเคยสวมบทของผู้จัดการทีมชาติดังนั้นเนี่ยแป้งทราบว่าสิ่งที่สำคัญคือการจัดตารางของการแข่งขันในลีกกับการจัดตารางของทีมชาติทีมชาตินี่เราทราบอยู่แล้วว่าจะมีทัวร์นาเมนต์ไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดU23นะคะดังนั้นเนี่ยเราได้มีการคุยกันแล้วนะคะว่าเรื่องการจัดตารางเนี่ยจะต้องมีการพูดคุยกันระหว่าง2ฝั่งอย่างแน่นอนนะคะดูแลให้เรียกว่าให้พอมีเวลาที่จะมีเวลาลงซ้อมและมีเวลาที่จะได้ตัวผู้เล่นที่ดีนะคะทั้งจากสโมสรในประเทศแล้วก็สโมสรต่างประเทศซึ่งก็จะเห็นนะคะว่าอย่างเอเชียนคัพเนี่ยเราก็พยายามอย่างที่สุดก็ถือว่าได้ผู้เล่นชุดที่น่าจะดีที่สุดมาเล่นในเอเชียนคัพที่ผ่านมา
คุณแป้งครับผมพูดถึงการได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลผู้หญิงคนที่7ของโลกหน่อยครับผมรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้แป้งภาคภูมิใจมากนะคะเพราะแป้งรู้สึกว่า แป้งเริ่มต้นชีวิตจากการเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงนะคะก็พาบอลหญิงไปถึงจุดสูงสุดคือไปบอลโลกมา2สมัยแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับความนิยมเท่ากับกีฬาฟุตบอลชายนะคะอันนี้ต้องยอมรับว่ามีช่องว่างนะคะความแกประหว่างบอลหญิงและบอลชายอย่างมากมายนะคะการที่แป้งได้ถูกเปิดโอกาสนะให้เป็นผู้หญิงซึ่งมาทำงานเกี่ยวกับกีฬาที่เป็นกีฬาที่ผู้ชายเนี่ย เล่นเยอะแล้วก็ให้ความสนใจเยอะเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เป็นงานที่ท้าทายจริงๆก็อาจจะคล้ายๆกับตอนแรกที่แป้งมารับตำแหน่งประธานสโมสรท่าเรือซึ่งเป็นทีมที่ทุกคนบอกว่าอย่าเข้าไปทำตอนนั้นเป็นทีมที่ hardcore มาก มีการเชียร์เป็นสไตล์ดุดันของตนเองนะคะซึ่งแป้งก็ภาคภูมิใจว่าตลอด8ปีที่แป้งอยู่กับท่าเรือมานะคะก็ ก็ทำให้แป้งถอดตาข่ายออกจากสนามแพทสเตเดียมได้นะคะ แล้วก็อีกหลายๆมิตินะคะ การเป็นผู้จัดการบอลชายนะคะ แป้งก็ผ่านหลาย crisis มานะคะ ผ่านหลายอารมณ์นะคะ เวลาคือบอลมี3หน้าเสมอนะคะ 90 นาทีไม่แพ้ก็ชนะก็เสมอนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยในสนามก็ expect ว่าเราอยากชนะนะคะ แต่ผลการแข่งขันที่ออกมาบางครั้งก็ไม่เป็นไปตามความต้องการหรือความคาดหวังของเรานะคะ แต่ก็แป้งก็ยังเชื่อเสมอนะคะว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ย มิตรภาพหลังเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมระหว่างสโมสรด้วยกันเอง หรือเกมระดับชาติเนี่ยมัน นำไปสู่การเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ ในแง่มุมของนะคะสังคมวัฒนธรรม และก็การเมืองเศรษฐกิจได้อีกนะคะ ดังนั้นก็จึงมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ มีอีกอย่างหนึ่งที่แป้งอยากจะพูดนะคะ เพราะอาจจะเป็นวาระเร่งด่วนนะคะ ก็คือว่าอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ออสสมยศนะคะ และก็คณะทำงานนะคะ ที่ สามารถนะคะพิชเอาการจัด FIFA Congress นะคะ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นถ้าไม่นับงานในสนาม แล้วก็น่าจะเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดนอกสนามของ FIFA ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพนะคะ ก็เป็นงานเร่งด่วนนะคะ ซึ่งคงจะต้องรีบประสานกับทุกฝ่ายนะคะ เมื่อกี้ก็ได้มีการพูดกับ ทางคนของ FIFA ที่มาแสดงความยินดีแล้วนะคะ ว่าเรื่องนี้เป็นวาระใหญ่นะคะ เพราะว่าผู้นำนะคะจาก 211 ประเทศนะคะ เกี่ยวกับประธานสมาคมของฟุตบอล และก็นักฟุตบอลมีชื่อต่างๆนะจะมาก็แป้งเชื่อว่าการจัดครั้งนี้เนี่ยเราเป็นประเทศที่ 5 ในเอเชียนะคะ จากจีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็กาตาร์ แล้วก็มาไทย เป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ได้รับเกียรติให้จัดอันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นหน้าตาของประเทศไทยนะคะ ก็คงจะต้องมีการร่วมมือกับทางรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆก็แป้งก็ได้ยินมาทางรัฐบาลเองก็มีการตั้งหลัก พร้อมที่จะ จัดการเรื่องนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดีอยู่แล้วนะคะ
พูดครับพูดถึงสัญญาของมาซาทาดะอิชิครับต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็อิชิอินะคะ ก็ถ้าแป้งขณะนี้ถ้าได้รับรองเป็นนายกสมาคม แล้วก็คงมีการทำจริงๆก็มีสัญญาใจกับอิชิอิอยู่แล้ว มีการพูดคุยกันตลอดก็คงจะต่อมีสัญญากับอิชิอิทันทีเลยนะคะ ต่อไป
กี่ปีครับ
อีก2ปีค่ะค่ะ2ปีเนี่ยอาจจะ2ปีครึ่งนะคะค่ะ
และเรื่องของU23ครับที่เหมือนติดประเด็นเรื่องของการตรงกับไทยลีกพอดีตรงนี้จะแก้ไขเร่งด่วนเลยไหมครับ
ก็เดี๋ยวจะเข้าไปพยายามดูเรื่องตารางนะคะ ก็ต้องดูว่าจะมีการขยับอะไรหรือว่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะค่ะ
แป้งครับมีการตั้ง KPI ไว้ให้ตัวเองไหมครับว่ามีการตั้ง KPI ไว้ให้ตัวเองไหมครับในการทำงาน เข้ามาทำงานสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ค่ะแป้ง เข้ามาในวงการฟุตบอลตั้งแต่สมัยพี่วรวีมะกูดี ซึ่งเมื่อเช้าก็โทรมาอวยพรแป้งเช่นกันนะคะแล้วก็ต่อมาถึงสมัยพี่สมยศนะคะ ก็แป้งทราบดีนะคะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ร้อน แล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่เสมอนะคะ ก็ต้องตั้งสมาธิตั้งหลักตั้งใจให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมรับทุกสถานการณ์ เพราะว่าก็ยังไม่ทราบเลยนะคะว่าจะเจอวิกฤตขนาดไหนนะคะ ก็ ที่ปรึกษา จะทราบใช่ไหมชุดของแป้งนี้พี่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งคือพี่เนวินชิดชอบนะคะ ก็เมื่อคืนนะท่านยังแซวแป้งนะคะท่านพูดกับแป้งบอกว่า เมื่อตอนแป้งทำท่าเรือก็ขอต้อนรับสู่นรกไทยลีกท่านบอกว่าคราวนี้งานหนักนะเธอขอต้อนรับสู่สมาคม ท่านก็พูดเป็นเชิงว่าอันนี้ก็อีกนรกหนึ่งนะเธอจะต้องฝ่าฟันทำให้ดีที่สุดไปให้ได้นะคะก็ได้พูดกับผู้ใหญ่หลายคนค่ะได้คุยกับคุณรวิเมื่อตอนเที่ยงด้วยเมื่อกี้ท่านก็โทรมาให้กำลังใจนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ ผู้ใหญ่หลายท่านที่สนับสนุนแป้งนะคะขอบคุณ พี่ออสสมยศด้วยนะคะเพราะว่าท่านเองก็เป็นผู้แต่งตั้งแป้งเป็นผู้จัดการทีมชาตินะคะเมื่อกี้ท่านก็ลงมาแสดงความยินดีกับแป้งนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับ voter นะคะทั้ง68เสียงที่ไว้วางใจแป้งนะก็ทราบว่าเป็นสถิติที่อะไรได้ 93% นะก็ดีใจมากแล้วก็ ดีใจมากดีใจมากค่ะขอบคุณสื่อมวลชนสายกีฬาทุกท่านนะคะ
แป้งครับ ถามแทนแฟนบอลแล้วกันที่ค่อนข้างคาดหวังกับการเปลี่ยนแปลงคราวนี้ เยอะพอสมควรครับคุณแป้งอยากจะบอกอะไรกับแฟนบอลไทยบ้างครับ
ค่ะอย่างที่แป้งพูดนะคะว่าผู้เล่นคนที่12แฟนบอลเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและก็อยู่คู่กับ ฟุตบอลไทยตลอดนะคะก็ อยากจะให้นะคะนอกจากพวกตัวแป้งเองแล้วสภากรรมการแล้ว โค้ชนักเตะทีมชาตินะคะแล้วก็ แป้งเชื่อว่าตอนนี้มันก็ต้องทีมชาติทุกชุดแล้วล่ะชุดใหญ่ชุด U23 U27 U17 นะคะพวกเราทุกคนก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดนะคะให้สมใจกับความคาดหวังของแฟนบอลคนไทยนะคะแล้วก็ อยากจะให้กระแส แฟนบอลชาวไทยกลับมาดูบอลไทยในสนามให้มากขึ้นนะคะก็แป้งเชื่อว่า ถ้าฟุตบอลดีกระแสดีเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาแป้งได้คุยกับทีมต่างจังหวัดเยอะๆนะคะว่าแฟนบอลตอนนี้น้อยลงไปเนื่องจากไม่มีถ่ายทอดนะคะแล้วก็เลยทำให้แต่ละทีมเนี่ยอยู่กันยากด้วยนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าเรามีการทำทุกอย่างให้ออกมาดีนะคะกระแสกลับมาแฟนบอลกลับมานะคะก็ยังไงก็ฝากแฟนบอลด้วยนะคะว่าก็ ค่อยๆดูการเปลี่ยนแปลงของเรานะคะก็ตั้งใจแน่นอนผลงานก็ เป็นอะไรที่ทุกคนตั้งใจอยู่แล้วแต่ผลลัพธ์ออกมายังไงเนี่ยเราไม่สามารถคอมมิตณขณะนี้ได้ว่าเราจะได้ไปบอลโลกหรืออะไรนะแต่เรามีความตั้งใจจริงแน่นอนนะคะแล้วก็เรายังมีชุด U21 U17 อีกนะคะยังมีอีกหลายหลายทัวร์นาเมนต์นะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ
คุณแป้งได้มีการคุยกับทางรัฐบาลในการมา support ในเรื่องของฟุตบอลบ้างไหมครับ
ก็เคยได้คุยกับท่านนายกเศรษฐานะคะก็ท่านเองเป็น คนที่นิยมชมชื่นในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วนะคะท่านก็พร้อมที่จะ support เรื่องฟุตบอลเต็มที่ท่านเองยังเคยพูดเลยนะคะว่าก็ท่านมีรัฐบาลเองมีโครงการ1รัฐวิสาหกิจ1ฟุตบอลนะคะท่านก็พูดว่าอาจจะเอาลงมาช่วยอะไรกันบ้างแต่ว่าคงจะต้องมีการพูดคุยกับท่านนายกเศรษฐาและก็ท่านได้เจอกับท่านรอง นายกปานปรีนะคะท่านเองก็ดูแลด้านนี้แล้วก็ได้เจอกับท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็เจอกันนอกรอบก็มีการพูดคุยกันนะคะตอนก่อนที่แป้งจะได้รับเลือกตั้งนะคะ
คุณแป้งมีความกังวลมั้งไหมครับ เพราะว่าสโมสรตอนนี้ถ่ายทอดสดมันก็ไม่ค่อยมีเนาะฤดูกาลนี้นะครับ มันทำให้เงินไม่ถึงปีก่อนๆได้กันเป็นพันล้านเนาะค่าลิขสิทธิ์นะครับกังวลไหมครับว่าเดี๋ยวมารับงานตรงนี้ จะต้องไปคุยกับหลาย ๆ ส่วนหน่วยงาน
กังวลมากค่ะเพราะว่าเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดเนี่ยแป้งคิดว่ามูลค่ามันลดลงไปมากจริงๆแล้วสมัยก่อนอย่างที่เราทราบได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดเยอะนะคะก็คงจะต้องปรึกษานะคะกับ คณะทำงานนะคะกรรมการทุกท่านนะคะว่ามีแนวทางไหนนะคะที่จะทำให้ ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดเดินไปได้เหมือนยุคเก่านะคะก็เรามีการพูดกันแล้วค่ะเรื่องซิมที่ สามสโมสรเคยช่วยเหลือกันนะคะไม่ว่าจะเป็น BG บุรีรัมย์หรือท่าเรือนะคะว่าเรื่องซิมนั้นมันอาจจะไม่ work ไม่ตอบโจทย์นะคะอันนี้เราเองก็มานั่งพิจารณาดูนะคะก็คงจะต้องหาแนวทางให้ดีแต่กังวลแน่ๆนะคะแป้งเชื่อว่าตำแหน่งที่ได้มาเนี่ยก็ มาพร้อมกับ ภาระหน้าที่แล้วก็อุปสรรคที่มากมายนะคะก็ต้องขอกำลังใจนะคะจากทุกท่านนะคะกำลังใจจากแฟนบอลนะคะก็อย่างที่บอกนะคะกีฬาฟุตบอลมันเป็นกีฬามวลชนกีฬามหาชนดังนั้นเนี่ยจึงมีความคาดหวังจากผู้คนมากมายก็กังวลแน่นอนค่ะ
ขอบคุณพี่ๆนะครับผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราคงได้เจอกันอีกหลายเวทีครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
นั่นก็เป็นการ